อุ้ยถุงถุงออกถุง ออกถุง
ป้าได้เกินสิ
ป้าหาละอันกะใส่หาละอันกะบ่ได้ใส่บ้าน ขัน สวัสดีจ้ามื้อนี้มาตัดอ้อยจ้า คิดพ่อว่าแปลงนี้เคยมีแมงแคง แล้วยังลงไปเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิพ้อแมงแคงกันบ่ ไปตามติดตามรุ่นติดตามเชียร์กันเลยเด้อจ้าว่าสิหมานบ่จ้า เบิ่งปลาตำพุ่นน่ะ จ้าไปทางนี้ก็ได้ขวา ไปขวาพี่ละจังแป่น ปลามันเคยมีปีกายนี่จ้ะ ใส่นอ
เป็นปลาบัก ตรงนี้บ่ที่เป็นบักคำบ่
ไปหา ใส่นอ
ในปานนี้ก็หมุนมาต่อเนาะ
อ๋อตาหากินเนาะ
ใช่ล่ะ
ต้องหาอู้นี่เดี๋ยวย่าพอแล้ว
ใช่ล่ะ
นี่ย่างไปนี่ย่างไปนี่ นี่ย่างไปนี่ ย่างไปเลยมองเป็นแปลนอยู่ขวามือ
ขวามือโอ้เนี่ย
ขวามือขวามือ
บินบ่เนาะบ่นะ
ตีกว้างๆตีกว้างๆนี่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 หางแมงแคงหางแมงแคง สิ่งที่เราตามหาอย่าเฝ้า
เอาแบบใด
สิ่งที่เราตามหา
เอาได้เอาเลยวะ
เอาเลยเอาเลย
ตามมาที่นี่ละ
หักอันนี้ออกก่อนบ่
เดี๋ยวมันสิลิ้นเดี๋ยวเข้ามันสิกิน
เอามาเดี๋ยว หนึ่งสอง ฮึบ
มันก็บ่เข้าหู น้ำก็
<laughs> น้ำก็ นี่
โอ๊ย
เฮียบ่
ใช่วะ
<laughs> อุ้ยถุงถุงออกถุง ออกถุง
อ๋อก็เข้าถุงนะ
อุ้ยหอม
เดี๋ยวละ
เห็นบ่
เนี่ยแล้วมีไปได้เบิดละ
อันเดียวนี่นี่นี่
เห็นโตมันบ่
นี่ นี่ตัวมัน
เออค่อยๆค่อยๆ
นี่ สิได้อีกบ่ อู้ยแมน แมนอีดีพี่ แมน
อยู่สูงปานนี้เอาบ่เถิง
เอาไปถึงแล้วพูน ซูมซูม
เออ โอ้ฮะนะ
ซูมมาดู
เออ ว่าหังหน่อยมันบ่
หางดำๆเลย
หังไง
เอาไปได้ดอกหางนี่อยู่สูงโพด
มันนั่นบ่แม่นแต่แค่เด้อค่ะเนี่ยแต่แค่เนี่ย
มามามา เทียบเพิ่มมาปอนนั่งไง
โอ้ยนางแหววก็บ่เลียวมึง
เทียบให้
แมงแข่ง
แมงแคง
ภาษาไทยเขาเอิ้นแมงหยัง
แมงหยังหึ
แมงแข้งขาโปก
โอ้กับแมงแคงนี่ล่ะ แมงแคงขาโป๊ะ
แข้งขาโปกคนมีเหลือแข้งเลย
บ้าอากาศร้อน
จะตัดอยู่
หนาวเพิ่นเบา
เออเพิ่นว่ายังมื้อเช้าข่อยตัดบ่ได้ดอกข่อยหนาวซั่นเพิ่นว่า